นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาปลูกหญ้าให้ดูด้วยอุปกรณ์ ชิ้นนี้ นี่ อันนี้ผมมีขายนะครับ ใช้ง่าย ปลูกง่าย งัดไว้งัดวัชพืชงัดอะไรก็ได้ เดี๋ยว รอดูกัน นี่ผมให้ดูหญ้าก่อน อันแรกเป็นแบบนี้ ทรงมันดูยาวๆ ถ้ามันยาวอย่างนี้เราสามารถหักครึ่งได้ ปึ๊บ ให้เป็นต้นแบบนี้ เราจะปลูกง่ายขึ้น นะครับ กับกอใหญ่แบบนี้ ก็ จะหักออกก็ได้หรือจะปลูกแบบนี้เลยก็ได้ วิธีปลูกทำแบบนี้ครับ ใช้ด้ามอันนี้ ทิ่ม แหวก แล้วก็นำต้นหญ้านี้ ใส่ลงไป ยัดลงไปแล้วก็ ตบดิน แค่นี้ครับ ปลูกเองได้ง่ายๆครับ